สวัสดีจ้ะเพื่อนๆทุกๆคน มาทำผัดเส้นด้วยกันจ้า ขั้นตอนแรกเรามาต้มเส้นกันก่อนหนิงก็ใช้เส้น3ซองเลยนะจ๊ะพอเส้นสุกได้ที่แล้วเราก็เอาไปนอกน้ำเย็นนะจ๊ะเพื่อไม่ให้เส้นสุกต่อจ้าแล้วเราก็มาทำวิธีการผัดหนิงก็จะใส่กระเทียมแล้วก็ใส่เห็ดหอมสดแล้วก็ใส่กะหล่ำปลีวัตถุดิบใส่ตามใจชอบเลยนะจ๊ะส่วนวันนี้หนิงก็ใส่เท่านี้จ้าแล้วหนิงก็จะใส่เครื่องปรุงในซองนิดหนึ่งนะจ๊ะแล้วก็ใส่น้ำมันหอยซีอิ๊วขาวน้ำปลานิดหนึ่งส่วนน้ำตาลใครจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะจ๊ะตามใจชอบเลยจ้าแล้วก็ผัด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 ให้ผักกะหล่ำปลีสลดเลยนะจ๊ะส่วนผักใครชอบผักอะไรก็สามารถใส่เพิ่มได้อีกนะจ๊ะแต่ว่าวันนี้หนิงผัดง่ายๆจ้าก็เลยใส่กะหล่ำปลีอย่างเดียวส่วนรสชาติปรุงตามใจชอบเลยนะจ๊ะ <laughs> ไม่อยากจะบอกนี่เป็นคลิปแรกของวันนี้เลยนะจ๊ะเพื่อนๆส่วนผัดมาม่าหนิงผัดตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะจ๊ะแต่ว่าเพิ่งทำคลิปลงวันนี้จ้าทางนี้ก็นานๆจะทำกับข้าวทานสักทีนะจ๊ะ <laughs> ส่วนเส้นที่ใช้ผัดในวันนี้หนิงก็ใช้เส้นเหนียวนุ่มรสดั้งเดิมเลยจ้าขั้นตอนนี้ก็ผัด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 ให้กะหล่ำปลีสลดนะจ๊ะแล้วเดี๋ยวเราก็มาใส่เส้นกันแค่นี้ก็ส่งกลิ่นหอมของซอสแล้วก็กลิ่นเครื่องปรุงในซองแล้วจ้ะเพื่อนๆจ้าจริงๆขั้นตอนนี้ใครจะใส่ผักหลังจากใส่เส้นแล้วก็ได้นะจ๊ะแต่หนิงใส่ลงไปก่อนแล้วค่อยใส่เส้นตามผัดผัดผัดสักพักเดี๋ยวเราก็จะใส่เส้นแล้วนะจ๊ะ ส่งกลิ่นหอมมากเลยจ้ะเพื่อนๆต้องขอบคุณเพื่อนๆมากๆเลยนะจ๊ะที่แวะเข้ามาผัดเส้นด้วยกันนะจ๊ะขอบคุณขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบขอบคุณทุกๆคอมเมนต์และขอบคุณทุกการกดไลค์และขอบคุณทุกการติดตามนะจ๊ะใกล้ละจ้าใกล้จะได้เวลาใส่เส้นแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆผัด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 ไปอีกสักหน่อยนะแน่เพื่อนๆรอชิมแล้วใช่ไหมละจ๊ะมาได้เวลาใส่เส้นกันละจ้า แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะจ๊ะคนๆผัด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 จ้าเพื่อนๆเตรียมตัวชิมนะจ๊ะไม่ต้องเอาอะไรมาทั้งนั้นเพราะว่าหนิงมีจานชามช้อนส้อมและแก้วน้ำและก็น้ำดื่มไว้เผื่อเพื่อนๆนะจ๊ะอ่ะผัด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 ไปอีกสักน้อยผัดไปสักพักแล้วเดี๋ยวเราก็จะตักใส่จานแล้วนะ ถ้าผัดเส้นในกระทะนี้ผ่านบ้านใครแวะทานกันก่อนนะจ๊ะเพื่อนๆผัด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 คลุกเคล้าให้เข้าถึงซอสอะใครใกล้จะตักใส่จานแล้วจ้า ส่งกลิ่นหอมยั่วยวนมากเลยจ้ะเพื่อนๆจ้าปะตักใส่จานแล้วมาทานกันจ้ะเพื่อนๆเพื่อนๆคนไหนได้เมนูอะไรเรามาแบ่งปันกันนะจ๊ะขั้นตอนนี้ขอชิมเบิ่งก่อนนะจ๊ะ <laughs> รสชาติจะเป็นยังไงนะอุยตาเพื่อนๆหิวตามแล้วใช่ไหมล่ะจ๊ะ อู้อร่อยจ้ะทุกคนรสชาติใช้ได้เลยจ้าอะใครจ้าขอตัวไปทานก่อนนะจ๊ะขอบคุณมากๆที่รับชมคลิปจนจบนะจ๊ะเพื่อนๆแล้วพบกันใหม่จ้าบ๊ายบายเฮโด